สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศีพฤษภธาตุดินกับเรื่องราวงานเงินความรักเดือน ครึ่งเดือนแรกตุลาคมปี 2566 ดาวที่ย้ายราศีมีดาวอังคาร ดาวตัวแทนของเลือดลมกล้าขยันทายดาวอังคาร ดาวอังคารปัตตนิและเป็นดาวอังคารวินาศ ปัตตนิ หุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองการเข้าไปมีหุ้นส่วนกับอีกฝ่ายนะการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมนะคะ และเป็นดาวอังคารวินาศเบื้องหลัง นะวินาศมีความหมายเยอะนะคะ ออนไลน์ทางไกลความห่างไกลความอึดอัด คับข้องใจนะคะเบื้องหลัง การอยู่เบื้องหลังการ ได้รับการสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะถ้าในเรื่องราวที่ดี แต่ถ้า ในดีมีเสียในเสียก็มีดีนะความหมายวินาศเรื่องราวของความอึดอัดนะคะ อังคารวินาศอังคารปัตตนินะมาอยู่ในเรือนอรินะ อังคารแม้จะอ่อนกำลังอังคารเป็นปรับนะคะอยู่ในเรือนอริ ปัญหาความเจ็บป่วย ความหนักเหน็ดเหนื่อยยากการแข่งขันการต่อสู้การเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาแก้ไขได้ค่ะเพราะว่าอังคารแม้จะอ่อนแรงก็อยู่ในเรือนดาวศุกร์คู่มิตรนะสุขสบายค่ะแม้จะ มีอุปสรรคปัญหาแก้ไขได้ นะก็ดูต่อไปที่ดาวศุกร์นะ อยู่ในเรือนอะไรนะคะดูไปหลายจังหวะค่ะ จังหวะของดวงดาว ไปดูกันต่อที่ ราศีพฤษภ ธาตุดินกับเรื่องราวงานเงินความรักนะเชื่อมโยงกับ ไพ่ทาโร่ค่ะ10 ใบค่ะ งานเงินความรักพฤษภธาตุดินครึ่งเดือนแรกตุลาคมปี 2566 ความโชคดีค่ะ โชคดีนี้ ความสุขนะ โชคดีนี้ได้จาก การอยู่ ใกล้ชิดสิ่งที่มีความสุขนะคะแต่สิ่งที่ไม่มีความสุขนั้น ก็อย่าเข้าไปใกล้ค่ะอยู่ ใกล้แล้วหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายทะเลาะกับใครยังไม่เท่าทะเลาะกับตนเองถอยให้ห่างไปนะคะ ถ้าเริ่มใกล้เข้าไปอีกนิดแล้วถอยไปให้ห่างค่ะ ความสุข สร้างได้ว่าความโชคดีสร้างได้ค่ะ ความสุขไปยาวๆก็ต้องวิริยะอุตสาหะนะคะความพยายาม ก็ มีเรื่องราวของ ผลตอบแทน ก็ต้อง มีแรงกระตุ้น หาหนทางแก้ไขได้นะ ก็ด้วยการที่ตนเองมุ่งไปที่การงานนะคะขยันให้เหงื่อออกกายเข้าไว้นะคะก็จะนำพาซึ่งความ สุขมาเยือนกับการลงมือทำ action นะคะกับกัมมะ มุ่งไปนะก็ได้ลาภผล นะความอึดอัดคับข้องใจก็ลงไปที่การ เข้าไป เกี่ยวข้อง กับอีกฝ่ายร่วมการงานนะ ขยัน เลือกให้ถูกที่ถูกทางถูกคนนะคะ ถ้าใกล้แล้วก็รู้สึกหงุดหงิดอึดอัดคับข้องใจก็เลือก ไปที่ ความภาคเพียรขยัน บางสิ่งบางอย่าง ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ ที่จะรับผิดชอบค่ะ การเริ่มต้นความรับผิดชอบเริ่มที่ตัวเรานะไม่ปล่อยวันเวลาให้ไปวันๆในแต่ละวันที่ผ่านไปนะคะเติบโต ตามวันเวลานะความรับผิดชอบ นะไม่ทำอะไรล้อเล่นนะต้องจริงจัง จริงจังตั้งใจนะคะ ถ้า ไม่ รับผิดชอบ ถ้าทำการงานที่งานอิสระงานฟรีแลนซ์เนี่ยก็ต้องจริงจังทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเหน็ดเหนื่อยค่ะ นี้ดาวตัวแทนของ อรินะอังคาร ปัตตนิหุ้นส่วนอังคารเลือดลมกล้าขยันวินาศมาอยู่เกี่ยวข้องกับอรินะปัญหา ถ้าจะเริ่มต้นไปวันๆไม่รับผิดชอบทำงานใหญ่แค่ไหนก็ไม่สำเร็จนะคะอันนี้ที่ผ่านมา ก็มีโอกาสได้ รับผิดชอบนะปฏิวัติปฏิรูปตนเองใหม่นะมีดาวมฤตยูนะดาวตัวแทนของ อุปสรรคปัญหา และดาวตัวแทนของตนเองค่ะ ทำงานใหญ่เก่งไม่พอ ก็ต้อง มีวาสนาเฮงก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองได้มานะคะมีโอกาสได้ รับผิดชอบ สิ่งที่ใหญ่โตค่ะ ต้อง มีความเป็น ผู้ใหญ่นะบริหารจัดการที่ตนเองค่ะ ก็จะเกิดความมั่นคงมีโอกาสได้ รับการสนับสนุนจากอีกฝ่ายนะคะให้รับผิดชอบ ทำงานใหญ่แค่ไหนก็สำเร็จนะคะตนเองก็ ส่งไปที่ การกระทำนะรับผิดชอบนะให้เขาเล็งเห็นมองเห็นว่าเราสามารถ รับผิดชอบได้ โอกาสก็มาเยือนเลยค่ะสำเร็จค่ะ เป็นเศรษฐีเลยค่ะ การเงินที่ขยันหมั่นเพียรมา ตอบแทนให้มีความมั่นคงเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม มีการเงินกระตุ้นส่งเสริมไปที่ การกระทำของตัวเรานะรับผิดชอบในงานรับผิดชอบชีวิตตนเองได้ ไม่ทำอะไรเล่นๆนะคะ ก็จะได้ มีฐานะการเงินการลงทุน ที่มั่นคงค่ะมีอีกฝ่าย ให้การดูแลเอาใจใส่ การเงินมั่นคง นี้ปัญหานะคะ เมื่อมั่นคงแล้วก็อย่าประมาทอย่ารีบร้อนใจร้อนนะคะกับสิ่งที่ สถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนะคะ ผู้คน ยังไม่ค่อยออกมาจับจ่ายการเงินนะเศรษฐกิจ ยังไม่เสถียรนะคะไม่ต้องรีบร้อนมุ่งพุ่งไปกับการที่รีบร้อนลงมือทำนะถ้า มีความ มั่นคงกับการเงินแล้วนะได้ลงทุนแล้วก็มีเพื่อนร่วมการงานการสังคมมาสนับสนุนให้ตนเองได้ลาภผลนะคะ ก็อังคารวินาศอังคารปัตตนิมีผู้ช่วยเหลือมีฝ่ายสนับสนุน ถ้ารักอิสระรู้สึกอึดอัดคับข้องใจนี้ก็เราต้องเลือกว่า จะให้ คนที่มี อำนาจบารมีมีความเข้มแข็งมาดูแลเอาใจใส่สนับสนุนเราก็ต้องเลือกในมุมที่ ความมั่นคงของชีวิตนะคะถ้ายังต้องเรียนรู้ศึกษากับการเดินทางของชีวิตค่ะสุขนี้จะไปยาวๆก็ต้อง ดูแลว่าอย่า รีบด่วนรีบร้อนตัดสินใจนะคะ คิดให้มากให้เยอะนะสุขุมรอบคอบค่ะ นะดูแล งานเงินเรื่องราวส่วนตัวด้วยการใช้ สมองนะคะไม่ใช้อารมณ์ตาม สภาวะของ การที่เป็นคน ที่ได้รับการเลี้ยงดูดูแลจากคนอื่นนะ ความคิดภายในใจนะคะอันนี้ บุกรุยเข้าไปนะรีบร้อนใจร้อนด่วนร้อนอันนี้อังคารปัตตนินะ หุ้นส่วนอังคารวินาศนะ รักอิสระนะคะลุยเดินทาง ไปหลายถิ่นที่นะอันนี้อังคารมาอยู่อริ อังคารอ่อนกำลังนะคะ ถ้า จะได้รับการสนับสนุนจากการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมนี้ก็มีบริวารเข้ามาเกี่ยวข้องกับ การงานนะคะอังคารวินาศห่างไกล การได้รับการผลักดันอยู่เบื้องหลัง ก็ต้องใช้ การที่ อย่าใช้อารมณ์นะคะใช้สติปัญญานะ อยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลนะ สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจนะก็ ดุมุทะลุดุดันนะคะรีบร้อนด่วนร้อนนะ ถ้า จะชนะอุปสรรคนี้ ก็ต้อง เรียนรู้ อังคารประอ่อนกำลังนะอังคารประอ่อนกำลังอยู่ในเรือนอริอุปสรรคปัญหา ก็ได้รับ ความ มั่นคงนะคะ จากบุตรหลานบริวารจากคนอื่นด้วยค่ะเราสำเร็จตามลำพังไม่ได้นะคะอันนี้คิดใหม่ เริ่มต้นใหม่อย่ารีบร้อนในการที่ มุ่ง เอาแต่ชัยชนะจะเจ็บจะตายไม่สน ไม่ได้ค่ะนะ อังคารอ่อนกำลังในเรือนอรินะคะ จะเหน็ดเหนื่อยยิ่งขึ้นค่ะ อะไรที่ยอมได้ก็ยอมนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนอังคารอยู่ในเรือนอรินะคะดาวอังคารอ่อนกำลัง ก็เล็งไปที่ราหู ในเรือนวินาศที่มี อีกฝ่ายสนับสนุนให้รุ่งเรืองในการงานนะชนะ ตนเองให้ได้นะคะไม่ต้องรีบร้อนบทสรุปของ เลือดลมกล้าขยันทายดาวอังคารนะก็ต้อง เกี่ยวข้องกับคนอื่น นะเพื่อการงานอาชีพ action นะคะสำคัญก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่ต้อง รีบด่วนตัดสินใจนะคะเลือกความสุขไปยาวๆสรุปค่ะนะ อย่าประมาทค่ะรบ กับคนที่มีบารมีเหนือกว่า รบกับครูบาอาจารย์เอารบไปก็แพ้นะคะถ้าชอบในการแข่งขันนะอังคารเลือดลมกล้าขยัน เกี่ยวข้องกับอรินะต่อสู้การแข่งขัน ชนะคนอื่นหมื่นแสนชนะใจตนจึงแท้แน่นอนกว่านะคะไม่ต้องรีบด่วนงานเงินและเรื่องราวส่วนตัวนี้ ก็ต้อง หักห้ามอารมณ์ของตนเองค่ะอย่าประมาทกับ หนทาง ของดาวอังคารเลือดลมกล้าขยันนะต้องพึ่งพา ปัตตนิหุ้นส่วนแล้วก็ ต้อง ร่วมการงานการสังคมมุ่งมั่นหาลาภผลนะ เปลี่ยน ปรับตนเองนะคะอย่า วู่วามค่ะ ใช้สมองให้เยอะอย่าใช้อารมณ์ อังคารมาอยู่อรินะคะ ค่ะ ลดความ ใจร้อนลงได้ก็จะพบกับความมั่นคง ใน การงานอาชีพนะ action การลงมือทำ นะรุ่งเรืองค่ะขยันมุ่งไปที่ การเงินกระตุ้นส่งเสริม รับผิดชอบหน้าที่การงาน เกิดความมั่นคง เปลี่ยนแปลงไปสู่ ความมั่นคงของฐานะเศรษฐกิจการเงินให้ชาลีแองเจิลคำแนะนำนะคะ Healing ค่ะเยียวยารักษาตนเองค่ะ แล้วเยียวยาคนอื่นได้นะ อย่ายอมแพ้ค่ะ อย่าหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายทำตามอารมณ์ นะ grow ค่ะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ตามวันเวลานะ grow growth mindset นะคะ grow mindset ค่ะ ไม่ทำอะไรตามอารมณ์เหมือน ร่าเริง ไปวันๆนะคะรับผิดชอบ ดูแล จิตใจอารมณ์ของตนเองค่ะ Charity ใจดีใจบุญสุนทานนะคะ ใจดีเมตตาสงสารที่ตนเองนะคะ นะอย่าตัดสินใจด่วนใจร้อน อันนี้ถ้าได้พบคู่คู่จะนำพาให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคได้ คู่มีเกณฑ์เป็น ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะอังคารปัตตนิ อยู่อริสิ่งที่ได้มา ก็จะได้พบกับความมั่นคงการงานอาชีพคู่สนับสนุนนะคะ สำหรับคนที่ไม่โสดแล้วค่ะ เดินทาง สนุกสนานมีการเงินใช้จ่ายสบายมือส่วนคนที่ ยังคง ห่างไกลจากคู่อยู่ก็ เรียนรู้ ที่จะ ชนะใจตนค่ะ รักในการแข่งขันก็ แข่งที่ตนเองก่อนนะคะเพื่อ ดูแล มุ่งไปสู่ เป้าหมาย นะลาภค่ะ ลาภได้จาก การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางค่ะ อังคารอรินะคะได้ลาภจากเลือดลมกล้าขยันมีหุ้นส่วนมาร่วม สร้างงานสร้างรายได้ค่ะโชคดีนะคะงานเงินความรักค่ะ